อะไรคือจุดประสงค์ที่ทำให้ผมเข้ารับอิสลามนะครับ มีอยู่สองจุดใหญ่ๆครับ จุดแรกคือผมเนี่ยได้มีโอกาสไปอ่านหนังสือมุสลิมเบื้องต้นครับ แล้วผู้เขียนเขียนไว้สองประโยค ซึ่งเป็นประโยคที่เปลี่ยนความคิดผมตอนนั้นทันทีเลยครับ ประโยคแรกคือผู้เขียนเนี่ยเขาเขียนว่า คุณเชื่อไหมถ้ามีรถคันหนึ่งวิ่งจากหาดใหญ่ไปกรุงเทพโดยที่ไม่มีคนขับ ผมก็ตอบว่าผมไม่เชื่อตอนนั้นนะครับ ผมไม่เชื่อผมแย้งแบบแย้งในใจเลยนะ ไม่เชื่อมันมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วผมเปิดมาอีกหน้าหนึ่งนะเขาก็เขียนอีกข้อความหนึ่งครับว่า แล้วคุณเชื่อได้อย่างไร ว่าโลกใบนี้หมุนเวียนไป โดยไม่มีผู้ควบคุม ทุกคนตอนนั้นผมนั่งช็อกเลย คือแบบเฮ้ยทำไมเราเชื่อมาตลอดว่าทุกอย่างมันคือธรรมชาติ ทุกอย่างมันเป็นไปตามปกติ เออมันต้องมีผู้ควบคุมสิ แต่ตอนนั้นผมยังไม่เชื่อนะครับ ว่าคือพระเจ้าหรือว่าคืออะไรเนี่ยยังไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจพูดตรงๆเลย ยังไม่เข้าใจจริงๆนะครับ พอเริ่มอ่านไปเรื่อยๆผมก็งงๆกับในหนังสือนะ ตอนนั้นยังงงๆว่าเอ๊ะเขาหมายถึงอะไรนะครับ คือผมก็เลยไปค้นหาเพิ่ม ผมพิมพ์เลยคำว่าพิสูจน์อิสลาม ผมพิมพ์คำนี้เลยนะพิสูจน์อิสลามนะครับ มันก็มีขึ้นมาว่าพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์ผมก็เข้าไปฟัง พอฟังปุ๊บโอ้โหทุกคน คือมันเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับ ที่เขียนหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออก แต่เขาดันรู้ข้อมูลในอดีต ปัจจุบันตอนนั้นที่เขาอยู่ แล้วก็ในอนาคต ชายคนนี้ชื่อว่ามูฮัมหมัด แล้วทุกคนรู้ไหมว่าเขาพูดถึงสัญญาณวันกิยามัตคือสัญญาณวันสิ้นโลกครับ ผมพูดแล้วขนลุก คือทุกอย่างที่เขาพูดอะตรงหมดเลย แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้อะคนที่ไม่รู้หนังสืออะจะสามารถบอกเหตุการณ์ในอดีตได้ตรงเป๊ะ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 ขนาดนั้นได้ยังไง แล้วมีอยู่หนึ่งข้อท้าทายที่อัลเลาะห์ได้ท้าทายไว้ครับ ท้าทายชาวอาหรับตอนนั้น เพราะชาวอาหรับตอนนั้นเนี่ยเก่งกวีมากๆครับ แล้วเราบอกว่าพวกถ้าเกิดว่าพวกเจ้าเนี่ย ถ้าพวกเจ้าไม่เชื่อนะ พวกเจ้าก็ลองแต่งมาสักบทหนึ่ง แต่งมาสักบทหนึ่ง แล้วเราก็บอกเลยว่าพวกเจ้าทำทำไม่ได้หรอก แล้วพวกเจ้าจะทำไม่ได้จนถึงวันสิ้นโลก ทุกคนรู้ไหมว่าตั้งแต่สมัยนั้นน่ะเขาก็ทำไม่ได้ครับ จนถึงปัจจุบันตอนนี้มีคนพยายามแต่งก็ยังแต่งไม่ได้ทุกคน โหผมไม่มีข้อที่จะไปโต้แย้งเลย แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รับอิสลามนะครับ คือผมเชื่อแล้ว เชื่อแล้วว่าอัลลอฮ์คือคือคือพระเจ้ามูฮัมหมัดคือนบี แต่ผมก็ยังไม่รับอิสลาม จนเจอเหตุการณ์ที่ผมขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วมันมันเกือบที่จะเสียชีวิตแล้วกัน <laughs> คือคำนี้เลยครับ แล้วคือแบบพอเราไปจุดนั้นปุ๊บแบบว่าเฮ้ยมันก็ต้องรับแล้วแหละ ก็เลยตัดสินใจครับรับอิสลามตอนนั้นครับผมเนี่ยเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าอยากติดตามเป็นรายละเอียดแบบลงลึกๆ เดี๋ยวผมค่อยมาไลฟ์สักครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ